ดูเรื่องของผลการแข่งขันเทนนิสรายการใหญ่เมื่อคืนกันหน่อยนะครับอันนี้เป็นรายการ
จ้ะ ค่ะ
เอ่อทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยแข่งที่เดียวกัน
อืม
นะครับผู้ชายนี่จะเป็น เอ ที พี ทัวร์ระดับมาสเตอร์ หนึ่งพัน นี่ก็คือรองจากแกรนด์สแลมแล้ว
ค่ะ
นะครับผู้หญิงก็เป็นรายการใหญ่เหมือนกันก็คือรายการมูตัวมาดริดโอเพ่นนะครับ
อืม
แน่นอนชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วแข่งที่มาดริด
ว่าแข่งที่ไหน <laughs>
จะไปแข่งที่อื่นไม่ได้นะฮะมาดริดโอเพ่น
ไม่สามารถใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ไม่มันมันมันไม่ใช่ชื่อเฉพาะว่าจะไปแข่งที่ไหนก็ต้องใช้ชื่อนี้
ไม่ใช่ ก็คือส่วนใหญ่รายการพวกนี้ก็ตั้งชื่อตามเมืองที่แข่งอ่ะ
ต่างเมืองที่แข่งอะไรอย่างเงี้ยเหรออย่างอ่าถ้า
อ่าเมืองที่แข่ง
French Open ก็
อ่าก็ที่ฝรั่งเศส
อ๋อ
นะเฟรนช์โอเพ่นไปตีที่อังกฤษก็ประหลาด
<chuckles> นึกว่าแบบเป็นชื่อเฉพาะไงเออ
ไม่ไม่ไม่ นะครับเมื่อวานนี้ฝั่งผู้ชายก่อนนะ
จ้ะ ค่ะ
ฝั่งผู้ชายนี่เป็นเอ่อ รอบสิบหกคนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ราฟาเอลนาดาล เจ้าเก่ารายการนี้เป็นมือหนึ่งนะเพราะว่ามือหนึ่งของโลกอย่างโนวัคโยโควิชนี่ถอนไป
จ้ะ
เขาก็เลยเลื่อนขึ้นมาเป็นมือหนึ่ง
อ๋อเขาก็เลยขึ้นเลื่อนขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทน
เป็นแชมป์รายการนี้ห้าสมัยนะครับ
ค่ะ
ก็เมื่อวานนี้เอาชนะอเล็กเซโปเปรินจากออสเตรเลียไปสบายเลย หกสาม หกสาม
อืม
เข้ารอบ แปดคนสุดท้ายรายการนี้เป็นครั้งที่สิบห้าแล้ว
อืม
บนคอร์ตดินนี่อย่าไปยุ่งกับเขา
ชำนาญ
ชำนาญเหลือเกินนะครับแล้วก็รอบแปดคนสุดท้ายนี่นาดาลจะเจอกับอเล็กซานเดอร์สเวเรฟมือห้าจากเยอรมันที่ชนะแดเนียลอีแวนส์มานะครับสองเซตรวดกัน
อืม
ส่วนโดมินิกทีมมือสามจากออสเตรเลียเอ่อออสเตรียขออภัยนะครับก็เอาชนะอเล็กซ์โดมินอร์
ค่ะ
นัก เทนนิสจากออสเตรเลียนะครับสองเซตรวดเข้ารอบไปเจอกับจอห์นอิสเนอร์ที่พลิกล็อกเอาชนะอังเดรรูเบลฟมือหกของรัสเซียมาสองต่อหนึ่งเซตนะครับ
อืม
ส่วนมือวางคนอื่นๆก็ มาเตโอเบเรตินี่มือแปดนี่ก็เข้ารอบไปนะครับ แต่ว่าที่พลิกล็อกอีกคนก็คือดานิเอลเมดเวเดฟนะครับมือสองจากรัสเซียนี่ตกรอบไปแล้วนะครับแพ้คริสเตียนการินจากชิลีไป แล้วก็สเตฟานอสซิซิปัสอันนี้มือสี่จากกรีซก็แพ้เหมือนกันตกรอบไปแล้วนะครับแพ้คัสเปอร์รุดจากนอร์เวย์ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนฝั่งผู้หญิง นี่คือแอชลีย์บาร์ตี้นะครับมือหนึ่งของมือหนึ่งของโลกคนปัจจุบันจากออสเตรเลีย
ค่ะ
เมื่อวานฝั่งผู้หญิงนี่เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วนะ
ค่ะ
ไปเร็วกว่านะ ผู้หญิงแอชลีย์บาร์ตี้เมื่อวานนี่เจอกับม้ามืดจากสเปนนะครับเปาล่าบาโดซ่า
อืม
นะครับสาวสวยนะอืมนะ
<laughs> ถ้าพี่หยองถ้าจะชอบคนนี้
<laughs> น่ารักเชียว
ดูจากลักษณะดูจากลักษณะแล้ว
เออนะครับก็ ชนะไปสองเซตรวดนะครับ หกสี่
ค่ะ
หกสาม เข้าไปรอชิงรอบชิงเนี่ยบาร์ตี้จะเจอกับอารีนาซาบาเลนกามือห้าจากเบลารุสนะครับ
ค่ะ
ก็ที่ซาบาเลนกาเนี่ยชนะอนาสตาเซียพาฟลิเชนโควาจากรัสเซียมาได้สองเซตรวดคู่นี้นี่เพิ่งชิงกันมาเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเอง ในรายการพอชกลางปีที่สตุตการ์ท
อ่า อ๋ออีกรายการหนึ่ง
ครั้งนั้นนี่บาร์ตี้ชนะไปสองต่อหนึ่งเซต
รอบนั้นใครชนะ บาร์ตี้บาร์ตี้คือคนนี้
อ่า คนนี้ ถูกมือหนึ่งของโลกนี่แหละดังนั้นมีโอกาสล้างตา
อืม
ไม่รู้จะยิ่งยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อีกรอบ <laughs> อ่าลองดูมาเป็นคอร์ดดินบ้างอ่าเขาอาจจะถนัด
ใช่
คนละคนละสนามหรือเปล่า
<laughs> บ้า
<laughs>